สวัสดีครับหน้าที่ของ Search นะฮะในช่วงเวลาของเขย่าบันเทิงมาแล้วนะครับต้องบอกว่าอย่างที่ได้พูดเอาไว้นะครับว่าเราจะได้พูดคุยกับหนึ่งในสมาชิกของ วงเพื่อชีวิตนะครับต้องบอกว่าหลายคนรู้จักแล้วก็เรียกได้ว่า โอ้โหแฟนเพลงทั่วประเทศนะครับผมหมายถึงคาราบาวครับวันนี้เกี่ยวมาหนึ่งสมาชิกนะครับไม่ใช่ใครอื่นครับพี่ดุกคาราบาวนะครับซึ่งจะบอกว่าถ้าจะพูดถึงเพลงของคาราบาวนะครับก็มีหลายหลายเพลงนะฮะที่พี่ดุกเนี่ยเคยร้องไว้ด้วยไม่เชื่อลองฟังดูครับ
พูดถึงนักรักที่ใจโลเล รถไฟเรือเมลิเกตามรวด สาวสาวรวดร้าวกันมาก เนื่องจากนักรักเหล่านี้รวนเร เสไป เสมา อนิจจาไม่แน่นอน ก็ล่อนไป ตามทาง ไม่วางหัวใจให้ใครมาครอง
พี่ดุกคาราบาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ เอฟ ซี คาราบาวมาด้วยนะครับนี่คือ บางเพลง
อันนี้
จากหลายๆเพลงที่พี่ดุกเคยจำแจมร้องๆเอาไว้
ครับ ครับเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มเดียวของพี่เล็กคาราบาวครับ
อ๋อคือไปแจมกับพี่เล็ก
เพลงนี้ประมาณยี่สิบสามปีแล้วนะเพลงนี้
โอ้โหผมเพิ่งเกิดได้สองสามปีเองพี่ <laughs> กล้าพูดนะคือต้องบอกว่าพี่ดุกเนี่ยก็เรียกว่ามีนามสกุลต่อท้ายเป็นคาราบาว
ครับ
สักกี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบสามปีนี่นะฮะ
ยี่สิบสามปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ฝากเสียงเอาไว้กับหลายๆเพลงเหมือนกันเมื่อกี้คุยนอกรอบนอกเหนือจากเพลงนี้ที่ชื่อว่าเมื่อกี้ที่ผ่านไป
ครับ ครับ นักรักตัวจริงครับ
นักรักตัวจริงยังมีเพลงอื่นอีกนะพี่นา
ครับ ก็ยังมีเพลงโลกร้อนมีเพลงครูเล่าที่อยู่อัลบั้มของคาราบาวแต่ว่า
ครับ
ไม่ค่อยได้แพร่หลายเท่าไหร่ครับ
ครับผม
เยอะมากเพลงคาราบาวทุกวันนี้เล่นกันยังแย่เลยแฟนเพลงขอมา น้องพี่ลืมไปแล้วเพลงนี้
<laughs> คือบางทีแบบว่าแฟนเพลงก็จะคุ้นเคยกับเพลงที่แบบดังๆอยู่แล้วแต่บางครั้งเราไปบางที่เขาจะชอบเพลงที่ไม่ได้โปรโมทอ่ะ
เยอะมากครับ ครับ ใช่ครับ ฮะฮะ
ซึ่งมีอยู่เยอะเหมือนกัน
เยอะครับ
นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้พูดคุยกับพี่ดุกันนะฮะโดยเฉพาะตอนนี้หลายคนคงอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำงานเพลงใหม่แต่ก่อนอื่นคงต้องถามพี่ดุก่อนว่าตอนนี้กับสถานะกับคาราบาวเป็นไงบ้างยังโอเคกันอยู่
ยัง ก็ยังทัวร์เล่นคอนเสิร์ตทุกวันเลยครับเนี่ย
ครับ
เมื่อคืนนี้ก็เลิก เที่ยงคืน กลับถึงบ้านตีสองนอนตีห้า
อืม อืม
เนี่ยแล้วก็ไปบอกรายการนะครับ
ครับผมคือต้องบอกว่าในส่วนของความสัมพันธ์ยังโอเคอยู่เหมือนเดิมและสมาชิกล่าสุดกี่คนครับพี่
โอเคครับนั่นแฟน แปดคนครับ
แปดคนนะฮะก็ยังเหนียวแน่นกันอยู่
ครับ เหนียวนั่นครับ
รวมถึงในส่วนของอัลบั้มในนามของคาราบาวนี้จะได้
ครับก็ยังยัง
ได้ได้ฟังเมื่อไหร่ครับประมาณ
ก็รู้สึกว่าออกมาปีที่แล้วชุด
ครับ
ชุดอ่า อ่าอะไรนะ
สักจุดหนึ่ง
ล่าสุดนี่คือชุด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  จำไม่ได้แล้วผมอะไร
ครับไม่เป็นไรครับพี่ก็ก็คงจะ
สวัสดีประเทศไทย
เห็นไหมมันมันอัลบั้มมันเยอะไงเพลงมันเยอะก็เลยบางทีอาจจะงงๆนะฮะแต่ตอนนี้ต้องหาว่าในส่วนของการทำงานเพลงอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคาราบาว
<laughs> สวัสดีประเทศไทยครับครับสวัสดีประเทศไทย ครับ ครับ ครับ
เราแยกออกมาต่างหาก
ครับ
ถามถึงที่มาที่ไปหน่อยครับ
ยังไงนะฮะ
ที่มาที่ไปของการทำงานเพลงชุดนี้
อ๋ออัลบั้มนี่คือแบบคือเราก็ทำงานกับวงเนี่ยมาเยอะมากนะครับหลายเพลงทำงานคนนู้นคนนี้ก็เยอะมากแล้วก็แบบ
ครับ
ในความที่เราก็เก็บอะไรในตัวเราบ้างอะไรเงี้ยก็ได้
ประสบการณ์
ประสบการณ์ในมุมมองของเราส่วนตัวของเราก็มองตรงเนี้ยอยากจะหยิบตรงเนี้ยมาประเด็นคือมาเป็นเพลงขึ้นมาให้ให้แฟนเพลงรู้เออแต่นี่พี่ดูก็คิดอย่างนี้อยู่เหมือนกันในลักษณะนี้เป็นห่วงตรงนี้เหมือนกันลักษณะนะครับ
ครับ อือฮึ ครับผมก็คือเป็นเรื่องที่เราอยากจะสะท้อนให้กับสังคมได้รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ในในส่วนที่พี่ดุกได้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 เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับหรืออาจจะเป็นแบบทุกคนเห็นประจำแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คิดกับมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนกับตอกย้ำนิดนึงอะไรลักษณะนะครับ
อืม ฉะนั้นเพลงที่พี่ดุกจะเสนอเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บ้านเมือง
ใช่ครับปัจจุบันที่ทุกคนทุกคนเห็นทุกคนเข้าใจหมดว่า
หรือว่ามุมมอง
ฟังเพลงก็เข้าใจแล้วก็ต้องแอบยิ้มอะไรเงี้ยแบบมัน
ครับโดยเฉพาะเพลงนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับ ยู เอฟ โอ ไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
คนคนถามอ้าวมนุษย์ต่างดาวพี่ผมนึกว่ามาจากต่างโลก ยู เอฟโอ
เออ
แบบไม่ใช่ฮะ
นะฮะ ชื่อเพลงคือมนุษย์ต่างดาว
ครับผม
ชื่อเพลงแปลกมาก
ครับ
จะบอกอะไรครับเพลงนี้
ตอนแรกก็ คอนเซปต์เนี่ยมาจากน้องๆหลานๆก็บอกแบบมนุษย์ต่างดาวป้ามนุษย์ต่างดาวรู้จักก็แบบแล้วว่ามนุษย์ต่างดาวอะไรนั่งรถไปบอกนู่นไงมาแล้ว ป้ายแดงมาเลย
อืม
อ๋อ ไปดาวรถกันมาแต่คนต่างดาวขนาดนี้ฮะก็แล้วก็แบบแล้วก็ตอนแรกคอนเซปต์นี้ก็กลับมานั่งคิดเอ๊ะมันแล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ อืม
ก็เลยเก็บข้อมูลในการมาขายรถขายครับอะไรเงี้ยสื่อต่างๆ
ครับผมก็คือเป็นเรื่องของ คนไทยนี่แหละ
คนไทยนี่แหละรถติดรถเยอะถนนน้อย
ฮะ
ขับไม่ระวังอันตรายอะไรเงี้ยดาวมาไม่มีเงินผ่อนไฟแนนซ์ตามมายึดอะไรลักษณะเนี่ยมันก็เป็น
ครับ อือฮึ อืม นึกถึงราชาเงินผ่อนเหมือนกันนะ
คล้ายๆ
<laughs> คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นในสไตล์ของพี่ดุกเป็นเพลงฟังสนุกๆเหมือนกัน
ครับครับ ครับ ครับผม
ออกแนวเรเก้ไหมพี่
ออกแนวเรเก้ครับครับครับ
แนวเรเก้เนาะ นะฮะแล้วก็เรียกได้ว่านี่คือ เอ็ม วี อันนี้ปล่อยมานานยังครับ เอ็ม วี
ก็ประมาณได้สองอาทิตย์มั้งครับ
สองที่แล้วนะครับก็สามารถที่จะไปชมกันได้หรือไป search กันได้ผ่านทาง YouTube
ครับครับนะครับ
นะครับนะฮะอ่ะต้องบอกเลยว่านั่นคือในส่วนของ เอ็ม วี อยากฟังสดอ่ะพี่
สดสดไม่ต้องมีดนตรีใช่ไหม
เออ ไม่ต้องมีดนตรีก็ได้นะฮะวันนี้พกพาใครมาด้วยพี่
อ้าวได้ครับได้ครับ อ่าน้องๆเนี่ยคนนี้เป็นลูกศิษย์อันนี้ก็หลานๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ อ๋อมีลูกศิษย์กับหลาน
ครับก็คือตอนนี้จะเป็นครอบครัวกันแบบว่าอันนี้ก็ คือประกวด ได้แชมป์ภาคอีสาน
อืม
เป็นเป็นเป็นนักร้องเสียงดีงานคาราบาวแดงฮะ
อ๋อครับผม
ก็เลยเห็นก็มีหน่วยก้านทีเดียวมาอยู่ด้วยกันมาก็มาครับมาก็มา
ครับผมอีกคนหนึ่งเป็นหลาน
ครับได้ช่วยทำงาน
อืม
ออฟฟิศด้วย
ครับ
ร้องเพลงได้ก็จับไปเป็นเขาหลักซะเลยประหยัดคนไม่ต้องจ้างคนอื่นครับ
โอ้โหใช้คุ้มนะพี่เนาะ
ก็เรียกอุตสาหกรรมในครอบครัว
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราขอลองฟังหน่อยละกันนะฮะกับมนุษย์ต่างดาวครับเชิญครับ
ครับ ดาวกันทุกวันมีแต่ป้ายแดง ขับแข่งวิ่งแซงกันวุ่นวาย แล้วจะเต้นมือสองมาอีกมากมาย แม่งกระทรงแม่งกระไซดาวไม่แพง รถเยอะแยะแต่ถนนมีน้อย
คอยคอยไปอย่าพึ่งแสง
อย่าใจร้อนเดี๋ยวจะนอนแอ่งแมง
รถป้ายแดงพึ่งวางเงินดาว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 
มนุษย์ต่างดาว
ต่างคนต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว ต่างคนต่างดาว
โอ้โหนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะอันนี้ส่งมนุษย์ต่างดาวสองท่านขึ้นยานก่อน
ครับ
เดี๋ยวคนขับจะตามไปนะฮะขอบคุณนะครับครับเอาล่ะมาคุยกันต่อดีกว่านะครับพูดถึงนี่คือซิงเกิลแรก
ครับ ครับ
กับการทำงานเดี่ยวๆของพี่ดุนะครับแต่ต้องบอกว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยพี่ดุบอกว่าก็มีส่วนกับการทำงานเพลงให้กับหลายๆคนด้วย
ครับ ครับ
เมื่อกี้คุยนอกรอบบอก
ครับ
มีการทำข้ามชาติด้วย
ครับ ตอนนี้ก็
กับทางสปปลาว
ครับผม
ยังไงครับผมยังไง
คือตอนนี้ก็มีน้องคนหนึ่งเนี่ยกลับไปมันสำหรับไปทำงานเพลงที่จะไปเผยแพร่ในลาวอย่างนี้เขาเป็นกับพรศักดิ์ส่องแสงไปขายอะไรเงี้ยเขาก็มีไอเดียมาถามผมว่าพี่มีแนวทางทำไงดีไหม
ครับ
เขาก็เอา demo ของคนเพลงลาวมาฟังบอกงั้นเดี๋ยวพี่ปรับนะ
อืม
พี่ปรับให้ลาวผสมสากล
อ๋ออ๋อโอเค ก็เหมือนคนเพลงไทยก็มีแบบมีเนื้อสากล
ใช่ใช่คือแบบก็เหมือนแบบเราไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนกับเราทำดนตรีคาราบาวเนี่ย
บ้าง อ่า
เริ่มมีระนาดมีขลุ่ยมีซอเข้ามา
ผสมผสาน
ครับแล้วเงี้ยเราก็ทำเพลงลาวแล้วก็ปรับเป็นพื้นเป็นหมอลำเป็นอะไรกันมาแล้วก็ จับ pattern ร็อกไปใส่มั่ง pattern สามท่าไปใส่มั่งทำให้มันให้กับมาปรุงปรุงปรุงให้เป็นรสชาติใหม่ของเพลงอะไร
แต่ไทยกับสปปลาวเนี่ยความใกล้เคียงมันเยอะ
เคียงกันมากเคียงกันมากฮะ
แต่ถามถึงเรื่องของเนื้อหาเพลง เนื้อหาเพลงของของนักร้องสปปลาวเนี่ย ที่เขานำเสนอส่วนใหญ่ที่ที่พี่ดุทราบมานี่ประมาณไหนครับพูดถึงความรักเหมือนกันไหมฮะ
เขาก็มีทุกอย่างฮะเรื่องเรื่องแบบเกี่ยวกับธรรมชาติก็มีเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับตลกปกฮาการทำงานของบ้านเมืองก็มีแต่ว่าเขาค่อนข้างซีเรียสหน่อยในเรื่องในเรื่องการที่จะแบบปล่อยแต่ละเพลงออกมาเนี่ยเขาต้องตรวจเนื้อร้องอะไร
ครับ ครับ โอ้เขาเข้มงวดกว่าเรา
เข้มงวดเข้มงวดกว่าเราเยอะครับคืออะไรที่เสื่อมเสียอะไรที่แบบกระแทกกระทั้นเกินไปเขาก็ไม่ให้ออกไม่
อืม อืมนะฮะได้ได้ทำงานกับศิลปินต่างประเทศหลาย ๆ คนหรือยังหรือว่าแค่คนแรก
ก็ สำหรับศิลปินลาวเนี่ยเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ
ครับแต่ทำงานกับศิลปินข้างนอกก็มีเคยเล่นให้สตีเวนซีแกลเคยเล่น
โอ้
ครับอัดเพลงบลูมาที่ห้องอัดคาราบาวแล้วก็เรา
สตีเวนซีเขาเป็นนักแสดงเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
อืม
ก็ชอบกีตาร์มากเวลาคาราบาว มีอยู่ครั้งหนึ่งนะเราไปเล่นที่เยอรมัน
ครับ
เราก็ตกใจใครมาจากไหนบริการเต็มมาเต็มเลยเอ้าก็เดินมาทำมามาดูคาราบาว
โอ้
ชอบเพลง Made in Thailand มาก
อื้อหือแฟนเพลงนอกนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็เป็นดาราฮอลลีวูดด้วย
แล้วก็มาครั้งหนึ่งเขามาทำการกุศลมาทำจัดงานคอนเสิร์ตเลี้ยงเด็กก็ไม่ได้ร่วมมาคาราบาว
อืม
ก็เลยมาอัด เสียงด้วยกันทั้งเพลงหนึ่งครับผมเป็นเพลงบลู
ครับผม นะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่มันมันโอเคกับ
ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราอะครับ
ใช่นะครับอ่ะพูดถึงเรื่องของลำดับต่อๆไปโดยเฉพาะเรื่องของงานเพลงในอัลบั้มของพี่ดุ
ครับ ครับ
ไว้วางไว้หรือว่าตอนนี้เสร็จแล้วทั้งหมดกี่เพลง
ตอนนี้ก็เพิ่งออกเพลงแรกเพลงสองกำลังจะออกครับกำลังกำลังร้องกำลังอะไรอยู่ตอนนี้
ครับผม อืม
พอคิดว่าพอเพลงนี้นำเสนอไปก่อนหนึ่งเพลงเพลงที่สองตามมาหนึ่งเพลงแล้วก็ออกครบสิบเพลงครับ
ครับ อืมคงจะสิบเพลงแต่ตอนนี้ก็สามารถที่จะไปดาวน์ลงดาวน์โหลดได้เนอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงครับพี่
ก็ ดอกจันหนึ่งสองสาม แปดสามสองสามครับ
ครับผมนะฮะก็เป็นในส่วนของการทำงานเพลงแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามการดูคอนเสิร์ตของคาราบาวก็ยังยาวทุกวันไหมครับทุกวัน
ครับ ได้ เล่นทุกวันครับเล่นทุกวันเดี๋ยววันนี้นะออกรายการเสร็จก็ไปนู่นสัตหีบฮะ
โอ้โห กี่โมงครับ
เล่นสองทุ่มครับวันนี้
สองทุ่มสัตหีบนะครับเผื่อว่าแฟนๆที่ชลบุรีจะติดตามนะครับผมรวมถึงคิวคอนเสิร์ตก็ยังมีอยู่ทุกวัน
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ นะฮะเต็มทุกวันครับ
ตอนนี้ถึงถึงถึงสิ้นปียังครับ
ตอนนี้นะฮะเต็มหนึ่งพฤษภาปีหน้าแล้วฮะ
โอ้ พี่พี่มีพักไหมเนี่ย
ไม่นอน
วันหนึ่งเคยเยอะสุดแอบถามเคยเยอะสุดของคาราบาวนี่กี่คิว
สามฮะ
สามคิวอันนี้ เฉพาะรถตู้รถตู้อย่างเดียวหรือว่าขึ้นเครื่องด้วย
มาไปความอะไรใกล้ๆ
อ๋อใกล้ๆสามคิวเยอะสุด
ครับวันนี้อาจจะเล่นกรุงเทพแบบไปชลบุรีอะไรเงี้ยอาจจะเช้าเล่นกรุงเทพมันสมมติอย่างเงี้ย
ครับ
เช้ามาออกรายการอ่าตอนบ่ายไปเล่นชลบุรีตอนค่ำเล่นสระบุรีอะไรเงี้ยได้
ครับ อืมก็คงคงต้องดูในเรื่องของความใกล้เคียง
ครับครับ
ที่ที่ทำได้
คือส่วนมากบางทีเราอยากหยุด
อยากงอแงบ้างอยากพักผ่อน
เดี๋ยวพวกพักพวกโทรมาแล้วพี่พี่มีคิวว่างผมเลยเล่น
ครับ <laughs> นะฮะก็ต้องพักผ่อนบ้างเลยนะโอเคนะฮะเดี๋ยวให้พี่ดูได้ฝากถึงผลงานดีกว่านะครับกับซิงเกิลนี้ที่เรียกว่าฉายเดี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวครับเชิญครับ
ครับครับครับ ครับใช่เดียวครับ ครับก็ฝากงานชิ้นนี้ด้วยนะครับช่วยฟังช่วยพิจารณากันนะครับก็ยังมีอีกหลายๆเพลงที่จะออกตามมานะครับแล้วก็ถ้าติดตามกันแล้วก็ช่วยติชมกันด้วยเป็นยังไงคอมเมนต์ได้นะครับอันไหนไม่ชอบก็ พูดติชมกันแบบกันเองได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจ
ครับ นะครับวันนี้ขอบคุณครับพี่ดูคาราบาวครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามมาได้นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของผลงานเดี่ยวๆของพี่ดุคาราบาวนะฮะกับเพลงนี้มนุษย์ต่างดาวนะครับหนึ่งเพลงฟังสนุกแนวเรเก้นะครับพรุ่งนี้นะฮะเราจะเปลี่ยนแนวครับเป็นแนวยูโรพ็อปนะครับเป็นหนุ่มๆที่หลายคนคุ้นเคยแต่ก่อนมีสี่ห้าสมาชิกนะฮะตอนนี้เหลือเพียงสามสมาชิกนะครับก็จะมากันในนามของ Better Weather นะครับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วยเพิ่งจะออกวันนี้วันแรกนะครับพรุ่งนี้เราฉกตัวมาคุยกับเรากับเพลงที่ชื่อว่า Good Old Days นะครับพรุ่งนี้จะเจอแน่กับทั้งสามคนในนามของ Better Weather ตอนนี้ส่งไปที่สองท่านครับคุณนวลปานและก็คุณนนทกิจนี้เซิร์ชลาไปก่อนสวัสดีครับ